ในโลกที่ความขัดแย้งและการแข่งขันทางทหารทวีความเข้มข้นขึ้นทุกวันขีปนาวุธกลายเป็นหัวใจสำคัญของการป้องปรามและการปกป้องอธิปไตยประเทศ และหนึ่งในอาวุธที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบันคือขีปนาวุธหนัก SDF ห้าสิบห้า อาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยพลังการทำลายมหาศาลและความแม่นยำสูงไว้ในหนึ่งเดียวการถือกำเนิดของ SDF ห้าสิบห้า ไม่เพียงสะท้อนถึงพลังทางทหารแต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของวิศวกรรมและยุทธศาสตร์ที่เตรียมพร้อมรับมือศึกทุกรูปแบบ ที่มาและการพัฒนา โครงการ SDF ห้าสิบห้า เริ่มต้นขึ้นจากแนวคิดการสร้างขีปนาวุธป้องปรามที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามในระยะไกลได้โดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังพลจำนวนมาก การพัฒนานี้กินเวลาหลายปีผ่านการทดสอบหลายรอบทั้งการยิงทดสอบระยะสั้นและระยะไกลรวมถึงการทดสอบการเจาะทะลุเป้าหมายที่มีการป้องกันขั้นสูงนักวิศวกรได้ปรับปรุงทั้งระบบนำวิถีวัสดุและเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งจนเกิดเป็น SDF ห้าสิบห้า ที่มีสมรรถนะสูงสุดและพร้อมสำหรับการใช้งานจริง การออกแบบและโครงสร้าง SDF ห้าสิบห้า มีรูปลักษณ์ที่ผสานระหว่างความแข็งแรงและความลู่ลมโครงสร้างทำจากโลหะผสมกับคาร์บอนไฟเบอร์ที่สามารถทนความร้อนและแรงดันมหาศาลระหว่างการบินความเร็วสูง ส่วนหัวของขีปนาวุธถูกออกแบบมาให้มีระบบแยกชั้นหัวรบสามารถบรรทุกหัวรบได้หลากหลายชนิดทั้งแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะบังเกอร์หรือแม้กระทั่งหัวรบพิเศษระบบป้องกันเรดาร์ถูกติดตั้งเพื่อพรางสัญญาณลดโอกาสที่ศัตรูจะตรวจจับได้สำเร็จทำให้การโจมตีมีโอกาสทะลุแนวป้องกันสูงมาก ระบบขับเคลื่อนและความเร็ว หัวใจสำคัญของ SDF ห้าสิบห้า คือเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ให้แรงดันต่อเนื่องทำให้มันสามารถบินด้วยความเร็วสูงกว่ามัคหกหรือประมาณ เจ็ดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงระดับความเร็วไฮเปอร์โซนิกเช่นนี้ทำให้แทบไม่มีระบบต่อต้านใดในปัจจุบันสามารถสกัดได้ทันความเร็วสูงยังช่วยให้การยิงโจมตีเป้าหมายเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ศัตรูไม่มีเวลารับมือหรือเตรียมการตอบโต้ ระบบนำวิถีและความแม่นยำ SDF ห้าสิบห้า มาพร้อมระบบนำวิถีหลายชั้นไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ดาวเทียมเรดาร์ควบคุมความถี่สูงและระบบอินฟราเรดเพื่อติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่ความซับซ้อนของระบบทำให้ขีปนาวุธมีความแม่นยำสูงระดับคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตรแม้ยิงจากระยะไกลกว่าพันกิโลเมตรความแม่นยำนี้ทำให้มันสามารถเจาะจงทำลายโครงสร้างยุทธศาสตร์เช่นฐานทัพโรงไฟฟ้าหรือศูนย์บัญชาการได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้จำนวนมาก พิสัยการยิงและความสามารถเชิงยุทธศาสตร์หนึ่งในความโดดเด่นของ SDF ห้าสิบห้า คือพิสัยยิงที่ไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถยิงจากในประเทศไปถึงเป้าหมายที่อยู่ในเขตแดนของศัตรูได้อย่างง่ายดายโดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายฐานยิงเข้าใกล้เขตแดนความสามารถเช่นนี้เปลี่ยนสมการเชิงยุทธศาสตร์ของทั้งภูมิภาคทันทีเพราะหมายความว่าประเทศที่ครอบครอง SDF ห้าสิบห้า มีพลังป้องปรามสูงสุดศัตรูต้องคิดหนักก่อนจะเริ่มต้นความขัดแย้ง อานุภาพการทำลาย ขีปนาวุธ SDF ห้าสิบห้า สามารถติดตั้งหัวรบหลายประเภท หัวรบแรงระเบิดสูงมีอานุภาพพอที่จะทำลายโครงสร้างขนาดใหญ่ หัวรบเจาะเกราะสามารถเจาะทะลุบังเกอร์คอนกรีตที่แข็งแรงที่สุดได้ และยังสามารถติดตั้งหัวรบที่ออกแบบสำหรับทำลายพื้นที่กว้างในครั้งเดียวความยืดหยุ่นนี้ทำให้ SDF ห้าสิบห้า เป็นอาวุธที่สามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุดหรือการสร้างความเสียหายวงกว้าง บทบาทในเชิงยุทธศาสตร์โลก การมี SDF ห้าสิบห้า อยู่ในคลังอาวุธไม่ได้หมายถึงการพร้อมสำหรับการโจมตีเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาค และระดับโลกศัตรูหรือคู่แข่งต้องชั่งใจอย่างรอบคอบก่อนจะคิดรุกราน เพราะรู้ว่าหากเกิดการเผชิญหน้าผลลัพธ์อาจนำไปสู่ความเสียหายมหาศาลที่ไม่อาจฟื้นฟูได้ง่ายๆ ดังนั้น SDF ห้าสิบห้า ไม่เพียงเป็นอาวุธทำลายล้าง แต่ยังเป็นอาวุธทางการเมืองที่ใช้ต่อรองและสร้างความมั่นคงให้ประเทศ การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่น เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธหนักของมหาอำนาจเช่น อาร์ เอส ยี่สิบแปด สาม ของรัสเซียหรือ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด ของจีนแม้ SDF ห้าสิบห้า จะมีพิสัยยิงที่สั้นกว่าแต่สิ่งที่เหนือกว่าคือระบบพรางตัวและความแม่นยำระดับสูงนอกจากนี้ SDF ห้าสิบห้า ยังถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการป้องกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยภูมิประเทศที่ซับซ้อนทำให้มันเป็นอาวุธที่ออกแบบมาอย่างตรงจุดสำหรับการใช้งานจริงในพื้นที่ บทสรุป ขีปนาวุธหนัก SDF ห้าสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ทรงพลังแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมั่นคงแห่งชาติด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกพิสัยการยิงไกลและความแม่นยำสูงมันถูกยกให้เป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าจับตามองที่สุดในศตวรรษนี้การมี SDF ห้าสิบห้า อยู่ในคลังเท่ากับการมีไม้เด็ด ที่พร้อมจะปกป้องประเทศชาติสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์และยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพในสายตาประเทศต่างๆทั่วโลก